เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คณะพระสงฆ์ไทย ห้าสิบ รูป ออกธุดงค์ธรรมจาริกจากประเทศไทย เพื่อนำวัตรปฏิบัติของศาสนาพุทธ นิกายสยามวงศ์กลับคืนสู่แผ่นดินศรีลังกาอีกครั้ง เพื่อสืบทอดความสัมพันธ์อันแนบแน่นมาอย่างยาวนาน ระหว่างนิกายสยามวงศ์และนิกายลังกาวงศ์ เมื่อชาวศรีลังกาทราบว่าจะมีพระสงฆ์จากประเทศไทย เดินจาริกผ่านมายังหมู่บ้านของตน สายทานแห่งศรัทธาก็หลั่งไหลเข้าหาคณะธุดงค์อย่างไม่ขาดสาย พวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้เห็นพระธุดงค์อย่างใกล้ชิดขนาดนี้ สำหรับพวกเขาแล้ว นี่คือโอกาสสำคัญที่สุดที่จะได้สักการะบูชาเพื่อเป็นกุศลบุญสูงสุดในชีวิต ชาวบ้านนำน้ำสะอาดมาราดพื้น ด้วยหวังว่าจะช่วยลดความร้อนระอุบนพื้นถนน ในเวลาที่พระสงฆ์ย่ำเท้าผ่านลงไปได้บ้าง พวกเขาเข้ามาถวายน้ำและอาหารเท่าที่พอจะหาได้ แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่คือ ทุกคนทำไปด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า หากแม้ยากไร้ พวกเขามีเพียงใจอันเป็นกุศล เพียงแค่ได้นั่งสวดมนต์ เพื่อสักการะพระสงฆ์ที่เดินผ่าน ก็นับเป็นกุศลในจิตใจอย่างยิ่งแล้ว ทุกวันคณะธรรมจาริกจะได้รับการต้อนรับที่เปี่ยมล้นด้วยมิตรไมตรี ด้วยหัวใจที่ศรัทธาต่อองค์พระศาสดาองค์เดียวกัน
සාමීචි පටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ යදිදං චත්තාරි.
ภาพความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวศรีลังกา ที่ถาโถมเข้าหาคณะธุดงค์ธรรมจาริกด้วยความเคารพอย่างสูงสุด เป็นสิ่งที่พระสงฆ์ไทยไม่เคยพบเห็นมาก่อน หลายรูปจึงไม่อาจกลั้นน้ำตาแห่งความปิติเอาไว้ได้